ร่วมประลองฝันโดย ชิคเลสติ๊กมีทั้งเปรี้ยวและเย็นในแผ่นเดียวชิคเลสติ๊กโฉมใหม่ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มอเตอร์ไซค์หัวฉีดคือ Honda
เย้ เอาละครับและก่อนที่เราจะทราบว่านะครับใครเป็นสุดยอดคนปล่อยของในวันนี้ครับตอนนี้เราไปตามหาไวมันกับ Honda Scoopy i กันก่อนเลย
ปล่อยของคลาวกับ Honda Scoopy i ครับมาตามหาไวมันกันที่สมุทรปราการ มาดูครับ ไวมันเท่ๆครับมาแล้วครับโอ้โหมาอย่างเท่ครับรับของรางวัลจาก Honda Scoopy i สำหรับศาสินยืนยาว
เย้ และนี่คือเกมสุดท้ายครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครเป็นสุดยอดคนปล่อยของในวันนี้ครับเกมนี้ครับทักษะการตีลังกาไกล ใครไกลที่สุดครับผมคว้าแชมป์ไปเลยครับ
ระยะแรกเรามาเล่นกันที่ สามจุดห้า เมตรเลยครับ
คนแรกครับอนันต์อันวา
ไกลพอสมควรนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็แบบว่าเริ่ม เอ่อตื่นเต้นนิดหน่อยหายใจหายใจลึกๆ
พร้อมนะครับอนันต์พร้อมแล้วก็ ลุย โอ้ยคราวนี้มีกดดันครับ โอ้ยเร็วครับมาเร็วเลยครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ระยะ สามจุดห้า เมตร อนันต์อันวาผ่านครับ
ไปดูคนที่สองกันเลย
ต่อไปนี้จะเป็นการโชว์ลังกาข้างของบุญนะครับระยะสามเมตรห้าสิบนะครับ
ระยะ สามจุดห้า เมตร บุตรเคยกระโดดผ่าน แต่ว่า มีเซครับ วันจริงจะทำได้ดีแค่ไหน
บุตรพร้อม ลุย มาครับบุตร บุตรมาแล้วครับบุตร โอ้โห
บุตรทำได้นิ่งเลยครับคนที่สามคือเกมนะครับจะผ่านหรือไม่
สามเมตรห้าสิบครับน้องเกม
จิตใจคือเราต้องกล้าครับ คือแค่ใจไม่พอครับคือต้องเราต้องกล้าคิดแล้วก็กล้าทำด้วยครับ
พร้อม ลุย มาเกมเกม โอ้โห เอาละครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ระยะ สามจุดห้า เมตรผ่านหมดครับต้องไปตัดสินที่ระยะต่อไป
เอาละครับมาถึงระยะนี้ครับสี่เมตรห้าสิบครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผมยืนมองจากตรงต้นไข่นะครับไปถึงปลายไข่นะครับ ไกลมากๆครับผมไม่น่าจะผ่านกันแล้วนะครับอนันต์อันวาครับ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ แต่มันดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ระยะนี้มีคนพลาดแน่นอน
พร้อม สี่เมตรห้าสิบ ลุย มาครับ เร็ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย ลงมาแล้วครับเท้านี่ลงมาผ่านแล้วครับแต่น้ำหนักตัวมันดูดลงมานะครับผมให้บั้นท้ายของเขามาสัมผัสกับไข่อย่างนี้ไม่ผ่าน มาถึงคนที่สองน้องบุ๊ทครับ กับระยะสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ
อ๋อบุ๊ทครับบุ๊ทเขาแบบว่าจะเป็นคนที่มั่นใจมากครับแล้วก็เขาจะเร็วเรื่อง free running แล้วก็ parkour มากครับหรือว่าปีนวิ่งกระโดดในระยะไกลๆเขาจะแบบว่าเน้นความไวมากกว่าแล้วก็เรื่องลังกาก็ไวเหมือนกันครับโดยเฉพาะลังกาข้างไวแล้วแม่นยำด้วยครับผม
พร้อม ลุย สมาธิ น้องบุ๊ทมาปั๊บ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  โอ้โห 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 คือ ไม่รู้จะพูดอะไรครับบุ๊ทผ่านบุ๊ทผ่าน และคนสุดท้ายครับคือน้องเกมครับถ้าน้องเกมทำไข่แตกนะครับ บุ๊ทจะเป็นสุดยอดคนปล่อยของเราในวันนี้ทันทีครับ
จากวันคัดเลือกนักกีฬาครับเกมเขาเคยตีลังกาข้ามคูน้ำมาแล้วไกลประมาณ สี่ถึงห้า เมตร วันนี้เกมจะผ่านระยะ สี่จุดห้า เมตรได้หรือไม่
พร้อม ลุย สมาธิ เกมยังไงปั๊บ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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 และ และแน่นอนครับสุดยอดคนปล่อยของของเราครับน้องบอล น้องบุญครับรับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
ร่วมปล่อยของประลองฝันโดย รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการถ้าเป็นจักรยานต้อง แอล เอ Bicycle Shop มีทั้งเปรี้ยวและเย็นในแผ่นเดียว ชิคเครสติ๊กโฉมใหม่ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มอเตอร์ไซค์หัวฉีดคือ Honda
และยังไม่หมดครับ Honda Scoopy i ครับมอบ voucher อีกหนึ่งชุดครับ โอ้โห เอาไปเลยครับผมแม่นะครับ แล้วนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ของเราครับกุลศรีบริหารธุรกิจ และแขกรับเชิญของเราครับอนันต์อันวา โอ้โห อย่าลืมครับ ขอแค่คุณรักและเชื่อในสิ่งที่คุณทำครับ พื้นที่แห่งนี้พร้อมเสมอสำหรับคุณ แล้วกลับมาประลองฝันได้ใหม่ ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกา ได้เวลาปล่อยของวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
เราเพื่อนของพลังมันอยู่ในมือเธอ
เฮ้ เฮ้เฮ้โอ้ชะฮึเจ้าจ้าแล้วใครจะเก็บไข่กันละนี่เออ
ประลองฝัน